มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่หก ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบสามความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงเรียกอัครสาวกทั้งสิบสองคนเข้ามาพบ และทรงเริ่มส่งเขาเป็นคู่คู่ ประทานอำนาจเหนือปีศาจ ทรงกำชับเขามิให้นำสิ่งใดไปด้วย นอกจากไม้เท้าเท่านั้น ไม่ให้มีอาหาร ไม่ให้มีย่าม ไม่ให้มีเศษเงินใส่ไทย ให้สวมรองเท้าได้ แต่มิให้เอาเสื้อสำรองไปด้วย พระองค์ตรัสแก่เขาว่า ถ้าท่านเข้าไปในบ้านใด จงพักอยู่ที่นั่นจนกว่าจะออกเดินทางต่อไป ถ้าที่ใดไม่ต้อนรับท่าน หรือไม่ฟังท่าน จงออกจากที่นั่น พลางสลัดฝุ่นจากเท้าไว้เป็นพยานปลักปลำเขา บรรดาอัครสาวกจึงได้ไปเทศสอนคนทั้งหลายให้กลับใจ ได้ขับไล่ปีศาจจำนวนมาก ได้เจิมน้ำมันผู้เจ็บป่วยหลายคน และรักษาเขาให้หายจากโรคภัยคุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงใช้บรรดาอัครสาวกของพระองค์ไปเป็นคู่คู่ หากพวกเขาไปเดี่ยวๆ ก็สามารถกระจายไปในพื้นที่กว้างกว่า แต่นั่นไม่ใช่แผนการของพระเจ้า ข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของการไปเป็นคู่คู่ ก็คือพวกเขาสามารถที่จะเสริมกำลังและให้กำลังใจหนุนใจกันและกันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยามที่ต้องเผชิญกับการไม่ยอมรับของผู้คนในยุคนั้น มองย้อนถึงชีวิตของเรา กำลังของเรามาจากพระเจ้า แต่พระองค์ทรงตอบสนองความต้องการของเราหลายอย่าง ผ่านทางการที่เราทำงานเป็นทีม ทำงานร่วมกับผู้อื่น เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับใช้พระเจ้า อย่าพยายามทำเพียงคนเดียว บทพระวรสารวันนี้ เชิญชวนเราทำเป็นคู่ๆเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้บันทึกไว้ว่า พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงตรัสสั่งบรรดาอัครสาวกว่าอย่าเอาอะไรไปยกเว้นไม้เท้า ขณะที่บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวและท่านนักบุญลูกานั้น ได้ตรัสถึงพระเยซูเจ้าว่า พระองค์ตรัสแก่บรรดา อัครสาวกว่าอย่าเอาไม้เท้าไป อธิบายได้อย่างหนึ่งว่าท่านนักบุญมัทธิวและท่านนักบุญลูกา ได้พูดถึงไม้ตะบองที่ใช้ป้องกันตัวเอง ขณะที่ท่านนักบุญมาระโก ได้พูดถึงไม้เท้า ที่ปลายเป็นขอเกี่ยวของคนเลี้ยงแกะ ถ้าท่านเข้าไปในบ้านใดจงพักอยู่ที่นั่นจนกว่าจะออกเดินทางต่อไป ถ้าที่ใดไม่ต้อนรับท่านหรือไม่ฟังท่าน จงออกจากที่นั่นพลางสลัดฝุ่นจากเท้าไว้เป็นพยานปลักปลำเขา ชาวยิวในยุคนั้นโดยเฉพาะผู้เคร่งศาสนา จะสะบัดฝุ่น จากเท้าหลังจากที่ผ่านเขตแดนหรือผ่านเมืองของชนต่างชาติ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงว่าแยกตัวออกจากอิทธิพลและการปฏิบัติตนของคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อบรรดาศิษย์ของพระองค์สะบัดผงคลีออกจากเท้าเมื่อออกจากเมืองของชาวยิว นั่นก็เป็นเครื่องหมายแสดงออกอย่างชัดเจนว่า เขา ต้องการแยกตัวออกจากคนที่ไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ยอมรับถ้อยคำ ไม่ยอมรับพระวาจาของพระองค์ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงชี้ให้เห็นชัดเจนว่า คนฟังต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำต่อการประกาศข่าวดี ตราบใดที่บรรดาอัครสาวกประกาศอย่างสัตย์ซื่อและถี่ถ้วน เขาก็จะไม่ต้องถูกตำหนิหากผู้คนไม่ยอมรับสิ่งที่เขาประกาศ เราเองก็เช่นเดียวกันครับ เราไม่ต้องรับผิดชอบเมื่อคนอื่นไม่ยอมรับ พระวาจาของพระองค์ แต่ที่แน่นอนแล้ววันนี้ บทพระวรสารเชิญชวนเราซึ่ง มีหน้าที่รับผิดชอบ ประกาศข่าวดี กับผู้อื่น อย่างสัตย์ซื่อ หน้าที่เรารับผิดชอบประกาศข่าวดี แบ่งปันพระวาจากับผู้อื่น อย่างสัตย์ซื่อ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุข จงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ